สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีกันนะคะค่ะวันนี้ปุ้นก็ทำอาหารไทยเมนูเดิมๆนะคะแต่ก็อร่อยไม่เบื่อเลยค่ะผัดเผ็ดหมูสามชั้นใส่ถั่วฝักยาวค่ะนี่ค่ะเราเลือกสามชั้นสวยๆนะคะ ถั่วฝักยาวค่ะถ้าเผื่อนเปลี่ยนจากถั่วฝักยาวเป็นถั่วแขกก็อร่อยเหมือนกันนะคะเปลี่ยนได้ตามชอบเลยค่ะ วันนี้ไม่ทิมเครื่องเองนะคะไม่ตำเครื่องแกงเองค่ะใช้เครื่องแกงสำเร็จค่ะมีคนแนะนำว่ายี่ห้อนี้อร่อยนะคะ ยี่ห้อจาโรมนะคะไม่รู้ว่าปุ้นเรียกชื่อก็ถูกไหมนะคะเครื่องแกงก็สามารถ จะผัดเผ็ดหรือว่าแกงกะทิก็ได้นะคะ ค่ะไปทำผัดเผ็ดหมูสามชั้นใส่ถั่วฝักยาวกันค่ะ หั่นหมูเป็นชิ้นพอคำค่ะ ไม่หน้าหรือว่าบางจนเกินไปนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ น้ำมันร้อนแล้วใส่หัวเทียมเจียวลงไปค่ะ ใส่กระเทียมลงไปเจียวไว้ห้อมก่อนนะคะ กระเทียมเริ่มเรื่องแล้วเราก็ใส่เนื้อหมูลงไปนะคะ เนื้อหมูสามชั้นที่เราหั่นไว้ค่ะ เครื่องแกงค่ะ เนื้อเครื่องแกงก็เนียนละเอียดดีนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ คุณจะไม่ใส่เคยค่ะ ผัด คลุกเนื้อหมูกับเครื่องแกงนะคะ คุณไม่ใส่เคยเพราะว่าผัดเผ็ดถ้าเค็มแล้วจะไม่อร่อยนะคะ แกยากด้วยค่ะ เครื่องแกงหอมดีมากเลยค่ะ ทีนี้เราก็เติมน้ำสะอาดลงไปนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้เครื่องแกงซึมเข้าไปในเนื้อหมูค่ะ ผัดเผ็ดใส่ถั่วฝักยาวแล้วก็อย่าลืมใส่ใบกรูดด้วยนะคะ เพิ่มความหอมเข้าไปค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ที่น้ำแกงช่วยกัน ปรุงรสกันนะคะ น้ำตาลค่ะ เครื่องแกงเนี่ยรู้สึกว่าจะมีรสเค็มอยู่แล้วนะคะ คุณจะไม่ใส่น้ำปลาหรือว่าเกลือได้ลงไปเลยค่ะ รสดีก็จะไม่ใส่นะคะ เพราะว่าจะทำให้เค็มค่ะ ถ้าจะใส่ก็คือผงชูรสนะคะ เพิ่มความนัวลงไปค่ะ ถ้าเพื่อนไม่กินก็ไม่ต้องใส่ค่ะ คุณจะเพิ่มน้ำอีกนิดนะคะ เข้มข้นแล้วนะคะ ปุ่นจะใส่ถั่วฝักยาวลงไปค่ะ ตามโดยใบกรูดฉีกเลยค่ะ ผัดพอถั่วสลดนะคะ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ค่ะอร่อยมากๆเลยค่ะ นานๆกินทีนะคะ ผัดเผ็ดหมูสามชั้นใส่ถั่วฝักยาว เครื่องแกงเขาอร่อยไม่ผิดหวังเลยค่ะ ทำกับข้าวให้อร่อยเนี่ย นอกจากเรามีฝีมือในการทำแล้ว การปรุงรสแล้วก็เครื่องแกงนี่สำคัญมากเลยนะคะ
ค่ะวันนี้ปุ่นลาไป
ก่อนนะคะ พบกันใหม่ในเมนูต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ